สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงสิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเราจะเริ่มต้นที่ไพ่พื้นฐานดวงก่อนนะคะ โอ้โหเงินก้อนใหญ่เข้ามาเลยนะคะพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญก็เป็นเรื่องของเงินนะคะ ความกังวลใจมีบ้างนะคะแต่ก็สามารถที่จะ จัดการปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาทำให้เครียดทำให้ทุกข์แต่ท่านก็จัดการมันได้ นะคะ มันต้องจบลงแน่นอนปัญหานะคะยิ่งมีไพ่ Tower เนี่ยจบแบบถอนรากถอนโคนนะคะใครที่มาทำให้ท่านต้องวุ่นวายใจต้องมีปัญหาท่านก็เหมือนกับ บอกเลยว่าอืมไม่ไม่คบกันละไม่ไม่ต้องมาญาติดีกันประมาณนั้นน่ะ ท่านก็จะ ตัดคนคนนั้นออกไปจากวงจรชีวิตของท่านได้เลยท่านก็จะไปมุ่งเน้นในเรื่องของหน้าที่ของท่านความรับผิดชอบนะคะไพ่แปดเหรียญเหมือนท่านสามารถที่จะทำอะไรด้วยตัวท่านเองได้แบบ แน่นอนพึ่งพาลูกน้องก็อาจจะมีบ้างแต่จริงๆแล้วท่านมีความชำนาญอยู่แล้วถ้าใครแบบ จะมาให้ท่านง้อมากๆเนี่ยอาจารย์มองว่าไม่ง้อนะ ลงมือทำคือคำตอบด้วยตัวเองเลยเนี่ยนะแต่คนนั้นเขาจะต้องเข้ามาง้อท่านเองนะคะเข้ามาขอความแบบอืม เห็นใจหรือความรักกลับมาก็ได้ถ้าเป็นความรักหรือถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยนะคะลูกน้องบริวารมีปัญหากับท่านอย่างเงี้ยท่านก็จัดการให้เขาออกไปได้เลย แต่ลูกน้องบางคนก็ก็ยังอาจจะ มาขอนะแต่อาจารย์มองว่าเหมือนท่านไม่ให้แล้วล่ะ นะคะถ้าเป็นเรื่องของลูกน้องบริวารก่อความวุ่นวายอย่างเงี้ยท่านตัดออกไปได้เลยนะคะท่านจะไม่ได้เอ่อเอาคนที่มีปัญหามาอยู่ในสังกัดนั่นเองนะคะท่านมีความเด็ดขาดนะคะไพ่ Chariot ขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญไพ่หนึ่งเหรียญแปดเหรียญบอกเลยเป็นพลังงานที่ดีมากในเรื่องของการงานการทำมาหากินการสร้างโอกาสให้ตัวเองนะคะแม้กระทั่งการมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายธุรกิจไปต่างถิ่นต่างแดนแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะ ส่วนความรักเนี่ยอาจารย์มองคนโสดน่าจะมีใครดีๆเข้ามานะคะส่วนคนมีคู่ก็อาจจะมีปัญหากันแต่การให้โอกาสเนี่ยมันอาจจะ ใช้เวลาเพราะว่าบาดแผลทางใจมันก็เจ็บปวดนะมันจะให้โอกาสกันง่ายๆก็ไม่น่าจะใช่อ่ะท่านจะต้องทดสอบเขาหลายเรื่องหลายราวพอสมควรนะคะโอเคมาต่อด้วยดวงความรักกันจริงๆล่ะคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่เนี่ยค่ะบาดแผลทางใจจริงๆแปดถ้วยมันจบแล้วมันทรมานกับสิ่งนั้นเจ็บปวดสามดาบ ทิ่มแทงไปที่หัวใจแล้วตอนนี้ได้ตัดสินใจนะคะที่จะหยุดยุติความสัมพันธ์ที่เคยรักกันมายาวนานเป็นไพ่พระสังฆราชนะคะเหมือนตอนนี้ อยู่กับตัวเองอ่ะอาจารย์มองว่าท่านอยู่กับตัวเองเข้าหาพระธรรมเข้าหาเรื่องของ จิตใจที่จะสร้างจิตใจตัวเองให้มั่นคง บางท่านก็ สวดมนต์ไหว้พระบางท่านก็ถือ ถือศีลบวชอะไรแบบนั้นก็มีนะคะ ในเรื่องของความรักอะดูเขาคนนั้นเขาคนนั้นเหมือนพยายามที่จะกลับเข้ามานะเนี่ย เออเนี่ยพยายามที่จะกลับเข้ามามาขอโอกาสนะคะ อืมแต่เขาก็กังวลว่าท่านก็เป็นคนแข็งพอสมควรเลยไพ่ราชินีไม้ขึ้นมาเนี่ยนะคะแต่เขาก็จะไม่ละความพยายามในการขอโอกาสขอกลับมานะคะแล้วยังไงต่อนะคะเออเนี่ยเขาก็รู้เลยว่าเขาไม่อยากเสียท่านไปแล้วเขารู้สึก รู้สึกเจ็บปวดใจนะคะอัศวินเหรียญเก้าราชินีเหรียญเขารู้เลยว่า ท่านเนี่ยมีค่าสำหรับเขาและช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้ทำมาค้าขาย คล่องมากเงินทองไหลมาเทมาแต่พอไม่มีท่านน่ะ สิ่งเหล่านั้นมันมันมันหายไปแล้วนะความโชคดีในเรื่องโอกาสทางการเงินการงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมันไม่เหมือนเดิมเนี่ยเขารู้เลยว่า เอ่อถ้าไม่มีท่านดวงเขาก็ไม่ค่อยจะปังอ่ะนะคะ ท่านจะมาเสริมเขาอย่างมากๆเลยค่ะขอพลังงานสรุปตกลงท่านกับเขาจะคืนดีกันไหมนะคะเป็นไพ่สเต็งเป็นไพ่เก้าไม้นะคะเป็นลักษณะของความดีใจล่ะค่ะเป็นการยื่นไม้ยื่นมือให้กันแล้วแสดงความดีใจ ก็มีโอกาสนะแบบเนี้ยเนี่ยค่ะหนึ่งดาบ อ่าถ้าเขามาแบบ บริสุทธิ์ใจแล้วก็จริงจังนะคะท่านยังให้โอกาสเขาค่ะโอ้จริงด้วยสิเนี่ยมีความสุขกันอีกครั้งค่ะก็ยังให้โอกาสกันเพราะเขา อาจจะเขาเรียกว่าปฏิญาณตนกับท่านก็ได้นะว่าเขาจะจริงจังและมั่นคงกับท่านเท่านั้นนั่นเองนะคะโอเคขอไพ่ข้อความนะคะ ไพ่บอกว่ายังไงนะคะไพ่บอกว่าเศร้าใจ เขาอะเจ็บปวดแหละค่ะตอนนี้นะ เขาบอกว่าเขาเจ็บปวดมาก เขารักท่านมากห่วงใยท่านเสมอ กำลังคิดทบทวนตัวเขาเองด้วยว่าเขาอะ มีข้อบกพร่องอะไรบ้างที่จะได้ปรับปรุงแก้ไขนะคะ เขาพร้อมที่จะ เอ่อ เปิดตัวท่านน่ะจากที่ เหมือนกับดอกกุหลาบมันถูก แก้วครอบไว้อยู่นะ เออเนี่ยเขาจะยื่นโอกาสดีๆและเริ่มต้นกันใหม่เห็นต้นไม้ที่กำลังงอกไหมคะมันแปลว่าความรักจะงอกงามนั่นเองนะคะ ขอเพิ่มจากไพ่ Romance Angel ค่ะ ฮันนีมูนอ่าเขาอยากไปมีความสุขกับท่าน ไปเที่ยวทางทะเลหรือไป อะไรก็ได้ที่มันทำให้บรรยากาศความรักของท่านมีความสุขนะคะ จะได้พูดความในใจเออบอกความรู้สึกลึกๆที่มีต่อกันเนี่ยพูดภาษา ดอกไม้ต่อกันนั่นแหละค่ะมีความสุขมากค่ะนี่คือสิ่งที่เขาจะทำ เมื่อเจอท่านนะ เขาขอโอกาสและได้ปรับความเข้าใจกันและก็ได้บอกความรู้สึกในใจนั่นเองนะคะโอเคเรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสดได้ไพ่มหาเศรษฐี ได้ไพ่แอบรักนะคะโอ้โหคนโสดอาจจะมีใครแอบรักท่านหรือท่านกำลังแอบชอบใครอยู่ก็ได้นะ แต่ท่านก็มีความรู้สึกมั่นใจนะว่าท่านจะพิชิตหัวใจเขาได้นะเนี่ย นะเขาดูหล่อดูเท่มากๆหรือเขาดูสวยดูมีเสน่ห์ก็ได้นะคะ อือหือเขาเหมือนนางฟ้า นะคะ ท่านรู้สึกปลื้มกับคนที่จะเข้ามามากๆเลยค่ะไม่ว่าจะ สวยเหมือนนางฟ้าหล่อเหมือนเทพบุตรก็ตามนะคะในไพ่ขึ้นแบบนั้นจริงๆคือคนที่จะเข้ามา ที่คนโสดจะเจอปักนี้เลยแหละนะคะอาจจะเจอพวกงานเลี้ยงงานสังสรรค์ก็เป็นไปได้สูงนะคะ ภาพขึ้นไปงานเลี้ยงเนาะหนึ่งเหรียญนะคะเนี่ยค่ะมีคน เข้ามาจริงๆแต่คนนี้อาจจะเป็นคนที่แน่นอนแหละเคยมีบาดแผลทางใจมานะคะ อืมเขาก็เคยมีความทุกข์ในเรื่องนี้นะคะมองดูแล้วนะแต่ครั้งเนี้ยนะคนเนี้ยเขาเข้ามาเนี่ยเขารู้เลยว่าคนที่จะทำให้เขาลืมบาดแผลทางใจก็คือตัวท่านเนี่ยที่จะมาเยียวยาเขาได้นะท่านมีบุคลิกของความเข้มแข็ง ความมีเสน่ห์หลายๆอย่างในตัวท่านเนี่ยเขาประทับใจเนี่ยเขา บอกเลยว่าเขาตกลงปรงใจอ่ะเออ ขอท่านเป็นคนรักของเขาเลยนะบอกสารภาพรักนะ ประมาณนั้นแล้วท่านโอเคไหมล่ะ อืมท่านเป็นชาลีออต นะเป็นเจ็ดถ้วยแน่นอนค่ะอาจารย์ว่าท่านเปิดใจให้โอกาสคนนั้นที่จะโอ้โห lover ขึ้นมาเรียนรู้กันแล้วก็บอกรักกันแน่นอนละแบบนี้นะคะท่านก็มั่นใจพอสมควรเลยเก้าเหรียญและยังเป็นสี่ไม้นะคะโอ้พัฒนาเร็วมากค่ะสำหรับคนโสดปักนี้นะคนนี้เข้ามาจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้หรือเมถุนก็ได้ นะหรือชาวธาตุไฟ ราศีสิงห์เมษธนูก็ได้ค่ะเนี่ยเข้ามาแบบเป็นความรักที่ประทับใจมากๆสำหรับคนโสดปักนี้นะขอให้โชคดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ